สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure คู่กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับและก็จะมาให้คะแนนแต่ละตัวละครครับของอีเวนต์ KIZUNA นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับอีเวนต์ของ KIZUNA ครับได้มีการอัปเดตร้านค้าของ KIZUNA เข้ามาแล้ว โดยคุณครับสามารถเอาแต้มของ KIZUNA ครับซึ่งแต้มนั้นได้จากการเปิดกาชานะครับกาชาของ KIZUNA นะก็จะได้แต้มมาครับ และก็สามารถเอาแต้มนั้นนะมาแลกซื้อตัวละครเก่าๆได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเนาะว่าตัวไหนที่ใช้งานได้บ่อยๆ ตัวไหนที่นานๆใช้ที ตัวไหนที่ควรจะแลกซื้อมาเป็นตัวละครแรกๆนะครับ ซึ่งการให้คะแนนนั้นผมจะให้คะแนน1-5 นะครับ 5 เนี่ยคือควรจะแลกซื้อมาเป็นตัวละครแรกๆ และมีประโยชน์มากๆ 1 นั้นก็ควรจะแลกซื้อมาเป็นตัวละครท้ายๆ เพราะการใช้งานนั้นนานๆได้ใช้ทีนะครับ 1-5 เนาะ แล้วก็การให้คะแนนนั้นเป็นผลจากการที่ผมอ่าน skill เอง และก็เป็นประสบการณ์เล่นของผมเองนะครับ อาจจะมีพอใจหรือไม่พอใจผมขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ ซึ่งตัวของ KIZUNA ครับ มันจะมีบางตัวที่มันจะมีลูกแก้วปลด limit break ด้วย ผมแนะนำว่าควรจะซื้อลูกแก้วมาใช้ด้วยนะครับ เพราะตัวละครที่มีลูกแก้วอย่างนี้นั้น ถ้าหากคุณไม่ปลด limit break แบบเต็ม max มันจะเล่นแทบไม่ได้นะครับ skill นั้นเวลา cooldown ค่อนข้างจะนานมากๆ ควรจะปลด limit break ให้เต็ม max ด้วยนะครับ ส่วนบางตัวที่ไม่มีลูกแก้วก็ซื้อแค่ตัวมาสดๆกันได้เลยนะครับ ตัวแรกครับโซโลแอดซันจินะครับ skill ไม้ตายก็คือ จะทำ damage ครับ 100 เท่าใส่คู่ต่อสู้ทั้งหมด แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นร่างคู่ 3 turn แล้วก็จะมีการ buff พลังโจมตีให้กับสายดาบและก็สายหมัด ถ้าหากเลือดเต็ม max buff ให้ไปถึง 2.75 เท่า 1 turn ถ้าหากเลือดไม่เต็ม max buff ให้แค่ 2 เท่า 2 turn ซึ่งมัน buff ได้แรงมากๆครับ ตั้ง 2.75 เท่า ถามว่าแรงขนาดไหน แรงกว่า Big Mom vs ไคโดครับ Big Mom vs ไคโด 6 ดาวนั้นมัน buff แค่ 2.5 เท่า แต่คู่นี้นั้น buff ให้ไปถึง 2.75 เท่า แรงมากๆครับ แต่เงื่อนไขก็คือต้องเลือดเต็ม max เท่านั้น ไอ้คำว่าเลือดเต็ม max เนี่ย ถ้าหากสมมุติเลือดคุณมี 100 แล้วมันลดลงไปเหลือแค่ 99 ลดแค่ 1 เนี่ย ก็ถือว่าไม่เต็มนะครับ ก็จะ buff แค่ 2 เท่า 2 turn เนาะ ผมคิดว่าไอ้ buff เลือดเต็ม max เนี่ย มันค่อนข้างจะ เป็นเงื่อนไขที่อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มที่เนาะเพราะบางด่านครับบอสมาถึงพอเริ่ม turn ปุ๊บบอสทำ damage ใส่เราอะไรอย่างนี้ก็เราก็จะไม่สามารถ buff ได้แบบ 2.75 เท่าเนาะการใช้งานจริงเนี่ยมันค่อนข้างจะจำกัดเนาะจำกัดทีมจำกัดด่านในการเล่นนะครับถึงจะแรงก็เหอะแต่ก็ยังจำกัดนะครับ ส่วน skill เปลี่ยนตัว skill เปลี่ยนตัวก็คือจะทำการเปลี่ยนลูกแก้วตัวเองเป็นลูกแก้วตรงสีและก็จะล้าง buff ปิดกั้นลูกแก้วของตัวเองออกไป 99 turn นะครับ ก็ skill เปลี่ยนตัวนั้นเป็น skill เปลี่ยนตัวที่ช่วยเหลือแค่ตัวเองเนาะ โซโล and ซันจิครับผมขอให้ไป 4 คะแนนครับ 4 คะแนนครับโซโล and ซันจิ และก็ S and มาโก้นกอมตะนะครับ skill ไม้ตายก็คือ จะทำการลดเลือดของทีมตัวเองครับเน้นย้ำทีมตัวเองลงไป 99% และก็จะเอาเลือดครับที่ถูกลดลงไปนั้นครับมาคูณด้วย 30 เป็น damage ครับใส่คู่ต่อสู้ 1 ตัว ยิ่งเลือดมากยิ่งแรงนะครับ แล้วก็จะมีการฮิวเลือดด้วยฮิวเลือดครับตอนจบ turn ครับ 50 เท่าของค่า RCV หมายความว่าตอนต้น turn กดใช้ skill เลือดลดลงไป 99% พอจบ turn ปุ๊บ heal เลือดขึ้นมาอีก 50 เท่าของค่า RCV เป็น combo ที่ค่อนข้างจะดีมากๆหมายความว่าเลือดเรานั้นแทบจะไม่ลดเลยครับเพราะท้าย turn นั้นก็ heal ขึ้นมาแล้วตั้ง 50 เท่าเนี่ย 50 เท่าของค่า RCV นั้นผมคิดว่าเลือดเต็มนะครับเต็มเลยนะ 50 เท่าเนี่ยแรงนะ และยังมีการ buff พลังโจมตีครับ buff พลังโจมตีให้กับสีแดงครับสีเดียวนะถึง 2.75 เท่า 1 turn แบบ pure ๆเลยไม่มีเงื่อนไขครับค่อนข้างจะ buff ได้แรงโคตรๆ 2.75 เท่าเนี่ยและยังไม่จบครับยังมีการล้าง buff ครับล้าง buff ลดโจมตีล้าง buff บ้าคลั่งของคู่ต่อสู้ออกไป 99 turn ครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดีมากๆและผมแนะนำมากๆนะครับมันเก่งมากๆเลย โมโก and R S ครับ แล้วก็ skill เปลี่ยนตัวครับ skill เปลี่ยนตัวก็ค่อนข้างจะดีนะครับจะเปลี่ยนลูกแก้วของตัวเองและตัวละครที่มีลูกแก้วที่แพ้ทางสีทั้งหมดในทีมเป็นลูกแก้วสีแดงนะครับ skill เปลี่ยนตัวนั้นก็ช่วยเหลือทีมได้ด้วยนะครับค่อนข้างจะแจ่มนะ มาโก้ and S ครับ5คะแนนครับแนะนำมากๆ5คะแนนโบอาแฮนครอคครับสีเขียวนะครับ skill ไม้ตายก็คือจะทำ damage ครับ ลดเลือดของคู่ต่อสู้ครับลงไป 20% 1 ตัว และก็จะ buff ล็อก chain 3 เท่า 1 turn เปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับเป็นลูกแก้วสีเหลืองหรือสีเขียวแบบสุ่มทั้งหมดนะครับ skill ไม้ตายผมคิดว่าค่อนข้างจะธรรมดานะ buff ล็อก chain 3เท่าเนี่ย3เท่านะตัวละครฟรีๆอื่นๆก็สามารถทำได้นะครับ ถ้า buff สัก 2.75 เท่าเนี่ยหรือ buff 2.25 เท่าเนี่ย มันยังดูว้าวนะมันยังดูว้าวนะครับแต่ buff แค่3เท่าเนี่ยผมคิดว่ามันดู ธรรมดามากๆและการเปลี่ยนลูกแก้วเนี่ยเป็นการเปลี่ยนลูกแก้วแบบสุ่มระหว่างสีเขียวและก็สีเหลืองผสมกันไปแบบสุ่มทุกตัวเนาะ ก็ดูไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะครับผมให้แค่3คะแนนนะครับ ปูอาแฮนครอสครับผมให้3คะแนนครับ ซาโบของวันฮาโลวีนครับ skill ไม้ตายก็คือ จะทำการล็อกลูกแก้วทั้งหมดครับ1 turn ครับและก็จะ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วให้กับตัวละครสายลูกศรสายหมัดและก็สายปืนนะครับซึ่งเงื่อนไขนั้นขึ้นอยู่กับลูกแก้วครับถ้าหากมีลูกแก้วครับที่เป็นลูกแก้ว TND ครบ 6 ลูกในทีม จะ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วครับให้ถึง 2.25 เท่า 1 turn ถ้าหากลูกแก้วไม่ครบเป็น TND 6 ลูกแก้วนั้นไม่ครบนะจะ buff แค่ 1.75 เท่าครับแต่ 3 turn ผมคิดว่าเงื่อนไขของการทำ buff สูงสุดถึง 2.25 เท่านั้นมันยากนะ ถ้าหากคุณไม่มีตัวละครที่สามารถช่วยในการเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดนั้นเป็นลูกแก้ว TND ได้ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะมันต้องหาลูกแก้วมาให้ครบ 6 อันนะ 6 อันหมายความว่าทั้ง 6 ตัวนั้นต้องเป็นลูกแก้ว TND เนาะถึง buff ถึง 2.25 เท่า แต่ถ้าหาก buff ไม่ได้สูงสุด buff ขั้นต่ำสุด buff ขั้นต่ำสุดอยู่ที่ 1.75 เท่าข้อดีก็คือ มัน buff ถึง 3 turn นี่แหละ ผมคิดว่ามันก็มีข้อดีอยู่นะคือมัน buff นานตั้ง 3 turn เนี่ย ซาโบครับ ขอให้ไปสัก 3.5 คะแนนครับ 3.5 คะแนนครับซาโบครับ ชิลาโฮชิครับของวันคริสต์มาส skill ไม้ตายก็คือจะทำการ buff ครับทำให้ลูกแก้วทุกสีสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีม่วงครับเป็นลูกแก้วตรงสีของตัวละครสีเหลืองกับสีม่วง3 turn นะครับอันนี้แจ่มนะครับ buff ลูกแก้วตรงสีทั้ง3 turn เนี่ย แล้วก็จะ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วให้กับตัวละครสีเหลืองกับสีม่วงด้วย ซึ่งจะ buff ให้ 1.75 เท่า 1 turn และถ้าหากกด Perfect ครบ 3 ครั้งขึ้นไปจะ buff อีกใน turn ต่อไป2 เท่า 1 turn นะครับ ค่อนข้างจะมี skill ไม้ตายที่ใช้ประโยชน์ได้นะครับดีอยู่นะ คือไอ้ buff ของมันนั้นถ้าหากกด Perfect ครบ 3 ครั้งสมมุติคุณอยู่ในศัตรูกลุ่มที่ 1 คุณฆ่ากลุ่ม 1 ตายแล้วคุณกด Perfect ครบ 3 ครั้งพอไปกลุ่ม 2 ครับมันก็จะ buff ให้อีก 1 turn 2 เท่า 1 turn เนาะ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะเป็นที่ว่ามัน buff ไม่แรงครับ buff แค่ขั้นต้น 1.75 เท่าไม่ค่อยแรง ส่วนขั้น 2 ก็คือ buff 2 เท่าโอเค 2 เท่าเนี่ยคือ เป็นอะไรที่พื้นฐานครับพื้นฐานเลยดีอยู่ 2 เท่าเนาะ ก็ชิราโฮชิครับผมขอให้ไปสัก 4 คะแนนครับ 4 คะแนนครับชิราโฮชิครับ โอคีคุครับ skill ไม้ตายก็คือ จะทำการล้าง buff โซ่และก็ buff ช็อต2 turn แล้วก็จะลดเวลา skill ไม้ตายทั้งหมดลงไป 1 turn buff เกราะสีรุ้งกัน damage 70% อีก 1 turn ซึ่งมันล้าง buff ได้น้อยครับแค่ 2 turn เองแต่ปัญหานี้จะหมดไปครับเพราะโอคิคุนั้นถ้าหากคุณอัพ RB หลักอันนี้เต็มครับ มันสามารถกด skill ตายได้ 2 ครั้งใน 1 turn 1 รอบของการต่อสู้เนาะ หมายความว่าโอคิคุครับสามารถล้าง buff ได้สูงสุดก็คือ 4 turn นะครับ โซ่ 4 ช็อต 4 เนาะและก็สามารถลดเวลา cooldown ของ skill ทั้งหมดได้ด้วย สูงสุดถึง 2 turn นะครับ และก็ skill ติดตัวก็คือสามารถกันการเพิ่ม turn ของศัตรูได้ 2 turn ด้วยกัน ถ้าหากคุณโดนการเพิ่ม turn ของศัตรูโอคิคุจะไม่โดนเพิ่ม turn แถม skill ไม้ตายนั้นจะช่วยลด turn ของเวลาไม้ตายทั้งหมดให้ด้วย สูงสุดถึง 2 turn ด้วยกัน ซึ่งมันดีมากๆ ดีโคตรโคตรครับ ขอให้ไปเลย 5 คะแนนครับ 5 คะแนนครับโอคิคุครับ โคอาล่าครับ skill ไม้ตายก็คือ จะทำ damage 20 เท่า damage สีเหลืองใส่คู่ต่อสู้ 1 ตัวครับ แล้วก็จะเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมด เป็นลูกแก้วตรงสีรวมถึงมืดมนด้วย และก็ถ้าหากกัปตันเป็นสายหมัดหรือสายธง จะ buff โจมตีใส่คู่ต่อสู้ที่ถูกลดเกราะได้แรงยิ่งขึ้น ซึ่งไอ้ buff นี้นั้นศัตรูต้องถูกลดเกราะก่อนนะครับ ถึงจะแรงขึ้นนะ ถ้าหากไม่ถูกลดเกราะ buff นี้ก็ไร้ผลนะครับ skill ของโคอาล่านั้นต้องเอาไป combo กับตัวละครอื่นๆครับตัวละครที่สามารถลดเกราะได้เนาะถึงจะดีนะครับ ซึ่งถ้าอ่านและก็มอง skill แต่ skill ของมัน pure ๆนั้น ข้อดีก็คือแค่เปลี่ยนแก้ว แต่ก็มีหลายตัวที่เป็นตัวละครฟรีๆหรือกาชาก็ตาม สามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย และแถมพวกนั้น สามารถ buff พลังโจมตีหรือ buff นู่น buff นี่นั้นได้แบบไม่มีเงื่อนไข แต่โคอาล่านั้นต้องมีเงื่อนไขของการลดเกราะ ต้องมีเงื่อนไขของการที่ว่ากัปตันต้องเป็นสายหมัดหรือสายธงเท่านั้นด้วย เงื่อนไขเยอะใช้งานยากครับ ขอให้ไปแค่ 2 คะแนนครับ 2 คะแนนครับโคอาล่าครับ โมเลียครับ skill ไม้ตายก็คือ จะเปลี่ยนลูกแก้วสีสีทุกสีเป็นสีแดง สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีเหลืองครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงทั้งหมดเลย แล้วก็จะล็อกลูกแก้วนั้น1 turn แล้วก็จะ buff ครับ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วให้กับตัวละครสีแดง สีเขียว สีเหลือง 1.75 เท่า 1 turn และก็จะ buff อีกครั้งหนึ่งเมื่อผ่านไป 2 turn buff อีก 1.75 เท่าอีก 1 turn ด้วยกัน skill ของโมเลียนั้นข้อดีก็คือมันสามารถ buff ได้ 2 ช่วง ช่วงแรกก็คือตอนกดใช้ skill ไม้ตาย ช่วง 2 นั้นเมื่อผ่านไป 2 turn ก็จะ buff ให้อีก 1.75 เท่า ซึ่งมันดีนะครับ มันดีมากๆเลย เอาไว้ใช้งานเวลาข้ามกลุ่มครับ สมมุติคุณตีกลุ่ม 1 อยู่ พอผ่านไปกลุ่ม 2 ปุ๊บ buff นี้ก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่ง โดยการ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วให้อีก 1 turn เนาะ ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ skill RB ของโมเลียนั้น RB หลักครับ สามารถลดเวลา cooldown ของ skill ไม้ตายครับ ของตัวมันเองลงไปได้ถึง 5 turn นะครับ หมายความว่าเริ่มด่านเริ่มเกมมาครับ เวลา cooldown ของ skill ไม้ตายของโมเลียนั้นจะอยู่ที่แค่ประมาณ 10 turn เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าดีนะ เร็วดีครับ โมเลียค่อนข้างจะมีประโยชน์นะ และก็ skill ดีมากๆนะครับ ขอให้ไป 4 คะแนนครับ 4 คะแนนครับ โมเลียครับ แม่ใหญ่บิ๊กมัมครับ skill ไม้ตายก็คือ จะทำการล้าง buff ดีๆ ของทีมเราออกทั้งหมดครับ เน้นย้ำ buff ดีๆนะครับ ไม่ใช่ debuff นะ buff ที่ดีๆ ออกไปทั้งหมดเลย หมายความว่าครับการใช้งานของบิ๊กมัมนั้นควรจะใช้งานเป็นตัวละครตัวแรกนะครับ เพราะถ้าหากคุณกด skill ไม้ตายของบิ๊กมัมเป็นตัวสุดท้ายนั้น มันจะลบ buff ดีๆ ก่อนหน้านั้นออกไปทั้งหมดนะครับ และก็จะเปลี่ยนลูกแก้วของตัวเองเป็นลูกแก้วตรงสี ถ้าหากศัตรูมี buff หกเหลี่ยม จะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตี 2 เท่า 1 turn และก็จะ buff พลังโจมตีสีแรงขึ้นให้กับตัวละครสีแดง สีฟ้า สีม่วง 1.75 เท่า 1 turn นะครับ คือมันจะ buff พลังโจมตีให้กับทุกตัว แต่จะ buff พลังโจมตีสีแรงขึ้นให้กับแค่สีแดง สีฟ้า สีม่วงนะครับ 1.75 เท่า 1 turn เนาะ skill ของบิ๊กมัมเหรอ มันออกแนวใช้งานยากสักหน่อยนะครับ ใช้งานยากนะ จริงๆอ่ะ ใช้งานยากมากๆเลย ไม่หน่อยแหละ มากเลย แต่มันก็มีบางด่านแหละ มีบางด่านที่ skill ของบิ๊กมัมนั้นมันต้องใช้งาน แต่ก็เป็นการใช้งานที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงแค่บางด่านหรือบางทีมเท่านั้นนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างจะยากเนาะขอให้แค่ 3 คะแนนนะครับ แต่มัน buff ดีโอเค มัน buff ดี buff ทั้ง 2 อย่างเนี่ย ขอให้ 3 คะแนนครับบิ๊กมัมครับ 3 คะแนนครับ แล้วก็ไอ้เจ้าลิ้นยาวนะครับ ตัวนี้นั้นเป็นตัวละครสาย support นะครับ แต่ skill เมื่อตายก็คือ จะล็อกลูกแก้วทั้งหมด 1 turn แล้วก็จะเปลี่ยนลูกแก้วที่แพ้ทางสีเป็นตรงสีนะครับ ก็แค่นั้นสั้นๆ ง่ายๆครับ ส่วน support ก็คือจะ support ให้กับสายกระดาษจดที่เลเวล 5 ก็คือจะทำการ ออกมา เมื่อตัวละครที่ support อยู่นั้นกด skill ไม่ตาย จะออกมาล็อกลูกแก้วให้กับสายกระดาษจด 1 turn จบ แค่นั้นจบ เป็นตัวละครที่เอาไว้ล็อกลูกแก้วครับ แค่เอาไว้ล็อกลูกแก้วแค่นั้นแหละ มันไม่ค่อย ผมไม่ค่อยจะแนะนำให้แลกซื้อมาเป็นตัวละครแรกๆเนาะ ขอให้แค่ 1 คะแนนครับ 1 คะแนนครับ เปโลสเปโลครับ มาการิตนะครับตัวละครตัวนี้นั้น skill ไม่ตายก็คือ จะทำการ buff พลังโจมตีให้กับตัวละครสีแดง สีฟ้า สีม่วงครับ 1.75 เท่า 1 turn และก็จะล้าง buff ช็อต 2 turn เปลี่ยนลูกแก้วตัวละครที่อยู่ติดกับตัวละครนี้เป็นลูกแก้วตรงสี skill เหรอ ผมคิดว่ามันเบาไปหน่อยนะ แค่ 1.75 เท่าเอง แต่มันก็มีข้อดีตรงที่ว่า มีการเปลี่ยนแก้ว แล้วก็มีการล้าง buff ช็อตได้ด้วย ถึงจะน้อย turn แต่มันก็ล้างนะ ขอให้ไปสัก 1.5 คะแนนครับ 1.5 คะแนนครับ มากาลิกครับ มาเจแลนครับ มาเจแลนนะมี skill เมื่อตายก็คือจะทำให้คู่ต่อสู้ทั้งหมดครับ ติดพิษ 99 turn ซึ่งพิษนี้นั้นจะคงอยู่ตลอดไปคำว่าคงอยู่ตลอดไปหมายความว่า ถ้าหากเจอกับศัตรูกลุ่มต่อไป กลุ่มต่อไปก็จะติดพิษนะครับ จะติดพิษทุกกลุ่มเลย skill นี้จะคงอยู่ตลอดไปเหมือน skill ของไคโดนะครับ แล้วก็จะ buff โจมตีใส่ศัตรูที่ถูกติดพิษแรงขึ้น 1.3 เท่า คงอยู่ตลอดไปเหมือนไคโดครับ skill ของมาเจแลนนั้น 2 skill คือติดพิษและโจมตีศัตรูที่ติดพิษแรงขึ้นนั้น จะคงอยู่ตลอดไปจนกว่าจะโดนล้างออกนะครับ เหมือน skill ไคโดเดะๆนะครับ คือสมมุติคุณอยู่กลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งติดพิษ คุณ buff โจมตีไว้แล้ว พอกลุ่ม 2 มาก็ติดพิษอีกก็ buff โจมตีก็ยังอยู่ เป็น skill ที่อยู่ตลอดไป แต่ก็คือมันเบาครับ พิษเบาโคตรๆและโจมตีแค่ 1.3 เท่าก็เบาโคตรๆครับ ถึงจะบอกว่าอยู่ตลอดไปก็เหอะ แต่ความเบาของมันนั้น อยู่ไม่อยู่แทบไม่มีผลครับ คือมันอยู่แต่มันเบาครับแต่ข้อดีก็คือ ถ้าหากคู่ต่อสู้มี buff หกเหลี่ยมปกติพอเริ่มด่านหรือพอเจอบอสปุ๊บบอสมันยังไม่มีหกเหลี่ยมเราสามารถทำให้มันติดพิษได้ก่อน ติดพิษได้ก่อนครับก่อนที่มันจะ buff หกเหลี่ยมมา อันนี้แหละคือข้อดีเนาะ แต่โดยรวมการใช้งานเหรอ มันก็ไม่ค่อยจะว้าวเนาะเพราะมัน damage เบาพิษก็เบานะครับขอให้แค่สัก2เอา3กันเนาะ3คะแนนครับ3คะแนนครับมาเจแลนครับ น้องต่ายครับแครอท skill เมื่อตายก็คือ จะทำการลดเลือดของคู่ต่อสู้ทั้งหมดครับลงไป 15% แบบทะลุเกราะป้องกัน และก็จะล้าง buff เกราะสีฟ้าออก 99 turn อันนี้แจ่มโคตรๆครับล้าง buff เกราะสีฟ้าได้ 99 turn ถ้าหากกัปตันเป็นสีแดงสีม่วงครับจะ buff พลังโจมตีให้ 1.75 เท่า 1 turn แล้วก็ buff เพิ่มค่า chain ให้ 0.65 เท่า 1 turn นะครับ skill ค่อนข้างจะดีนะมีการล้าง buff ตั้ง 99 turn เกราะเนี่ยล้าง buff เกราะฟ้านะครับเน้นย้ำเกราะฟ้า 99 turn อันนี้แจ่มแต่ buff พลังโจมตี buff เบาไปหน่อยครับ buff แค่ 1.75 เท่าเอง แต่โดยรวมถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะครับขอให้ไปสัก 4.5 คะแนนครับ 4.5 คะแนนครับน้องต่ายแครอทครับ ลูฟี่ and โบอาแฮนครอกครับ skill เมื่อตายก็คือ จะทำ damage 300 เท่าของพลังโจมตีใส่คู่ต่อสู้ทั้งหมดแรงอยู่นะ และก็จะเปลี่ยนลูกแก้วของตัวละครสีเหลืองและก็สีม่วงครับ เป็นลูกแก้วตรงสีซึ่งจะเปลี่ยนนั้นรวมถึงลูกแก้วมืดมนนะครับเป็นลูกแก้วตรงสีเนาะอันนี้แจ่มครับ และก็จะล็อกลูกแก้วทั้งหมด1 turn และก็จะ buff พลังโจมตีสีชนะทางแรงขึ้นให้กับตัวละครสีเหลืองและก็สีม่วงครับ 2.25 เท่า1 turn แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นร่างคู่3 turn ดีนะครับดีมากๆเลยคือมีทั้งการเปลี่ยนแก้วเป็นตรงสีมีทั้งการล็อกลูกแก้วด้วยและก็ buff แรงถึง 2.25 เท่าอันเนี้ยแรงมากๆครับ แล้วก็มี skill เปลี่ยนตัวก็คือสามารถเปลี่ยนลูกแก้วตัวเองเป็นตรงสีและก็จะฮิวเลือด 3% ของเลือดเต็ม max ครับ คู่นี้ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เก่งและดีมากๆนะครับเป็นกัปตันก็พอได้อยู่นะเพราะมัน buff ถึง 3.75 เท่านะครับ ผมให้ไปเลย5คะแนนครับ5คะแนนครับโบอา and ลูฟี่ครับ ไคโดครับ ไคโดนั้น skill ไม้ตายก็คือ ถ้าหากมีเลือดครับมากกว่า 20% ครับจะทำ damage 1 ล้าน เลือดของศัตรูนะ ถ้าหากมีเลือด 20% ลงไปครับจะจัดการทันทีคำว่าจัดการทันทีก็คือไม่ว่าศัตรูนั้นจะมี buff อะไรอยู่จะมีเกราะอะไรอยู่ก็ตามถ้าหากมีเลือด 20% ลงไปศัตรูนั้นจะถูกจัดการหรือฆ่าทันทีนะครับ แต่ถ้าหากมีเลือดมากกว่า 21% ขึ้นไปจะโดน damage 1 ล้านนะครับ1ตัวนะ ซึ่ง damage 1 ล้านเนี่ยครั้งแรกที่ผมอ่าน skill เนี่ยโอเคมันดูเยอะ แต่ถ้าหากเรามาลองเปรียบเทียบกับบอสในปัจจุบันนี้ บอสในปัจจุบันเนี้ยมีเลือดไม่ต่ำกว่า10 ล้านครับ1 ล้านมันแค่10% ของเลือดทั้งหมดเองครับซึ่งมันน้อยมากๆแล้วก็จะทำให้ลูกแก้วสีฟ้าครับออกบ่อยขึ้น1 turn เป็นตัวละครที่ skill เอาตรงๆก็คือมันไม่ work มันไม่ค่อยดี ถึงหน้าตาพี่ไคโดนั้นจะดูโหดมากๆแต่ความเก่งกาจของ skill ของการเล่นและการใช้ประโยชน์นั้น ต่ำมากๆครับ1คะแนนครับไคโด1คะแนน บากี้ครับบากี้นะ skill ไม้ตายก็คือ จะทำการล้าง buff โซ่ล้าง buff ช็อตล้าง buff ใบกัปตันครับถึง5 turn ด้วยกัน ถ้าหากกัปตันของเรานั้นเป็นสายธง ก็จะทำการเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับรวมถึงลูกแก้วมืดมนด้วยเป็นลูกแก้วตรงสี skill ไม้ตายสั้นๆง่ายๆแต่แฝงด้วยความที่ว่ามันดีโคตรๆและได้ใช้ประโยชน์แน่นอน 100% ครับ คือตั้งแต่ที่ผมพูดมานี้มันยังไม่มีตัวละครตัวไหนเลยสักตัวของคิสึนะที่สามารถล้าง buff ได้เยอะขนาดนี้มาก่อนนี่คือตัวละครตัวแรกครับโซ่ใบกัปตันและก็ช็อต3อย่าง5 turn ด้วยกันถือว่าดีและมีประโยชน์มากๆบากี้ครับ5คะแนนครับ5เต็ม5ครับบากี้ อาคาอินุ and คิซารุนะครับ skill ไม้ตายก็คือ จะทำ damage 100 เท่าครับของพลังโจมตีใส่คู่ต่อสู้ทั้งหมดครับแบบทะลุเกราะป้องกัน และก็ถ้าหากกัปตันของเราครับเป็นตัวละครสีแดงหรือสีเหลืองครับ จะ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วให้กับตัวละครสายหน้ากากและก็สายดาบครับถึง 2.75 เท่า 1 turn ถ้าหากกัปตันนั้นเป็นสีอื่นๆครับจะ buff ให้แค่ 2 เท่า 2 turn นะครับ และก็จะเปลี่ยนเป็นร่างคู่ถึง 3 turn ด้วยกัน skill ไม้ตายผมคิดว่าเงื่อนไขอาจจะดูซับซ้อนสักหน่อยแต่ถ้ามองดีๆเงื่อนไขง่ายๆครับแค่ให้กัปตันนั้นเป็นสีแดงหรือสีเหลืองก็พอซึ่งมันดูง่ายกว่าเงื่อนไขของโซโล and ซันจิครับโซโล and ซันจินั้นต้องเลือดเต็มเท่านั้นไอ้เจ้าหมอนี่แค่กัปตันเป็นสีแดงหรือสีเหลืองก็พอแค่นั้นก็ buff ให้ถึง 2.75 เท่าแล้วถือว่าดีมากๆแล้วก็ skill เปลี่ยนตัวครับ skill เปลี่ยนตัวก็คือ จะทำการเปลี่ยนลูกแก้วตัวเองนั้นเป็นตรงสี และก็จะล้าง buff ปิดกั้น skill ไม้ตาย และ buff ปิดกั้นลูกแก้วของทั้งทีมลงไป1 turn นะครับ skill เปลี่ยนตัวค่อนข้างจะดีมากๆ skill เปลี่ยนตัวดี skill ไม้ตายแรงมากๆ เงื่อนไขก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเนาะ อาคาอินุ and คิสรุนั้นผมขอให้ไป 5 คะแนนครับ 5 คะแนนครับ คิดของวันฮาโลวีนครับ skill ไม้ตายก็คือ จะทำการล้าง buff เกราะสีฟ้าเกราะพลังผ่าครึ่ง 3 turn และก็จะลดเวลาของ skill ไม้ตายของตัวละครสีแดงและก็สีม่วงลงไป 1 turn ถ้าหากกัปตันเป็นตัวละครสีแดงหรือสีม่วงครับ จะ buff damage พิเศษตอนจบ turn ครับ ซึ่งมี damage 200 เท่าของพลังโจมตี ใส่คู่ต่อสู้ทั้งหมด 4 turn ด้วยกันนะครับ ตัวละครตัวนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีนะ แต่มันดูไม่สุดครับ ตรงที่ว่ามันล้าง buff ได้แค่ 3 turn เท่านั้น แค่ 3 turn ครับ แต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่ามัน buff damage ตอนจบ turn เนี่ยถึง 4 turn นะครับ 4 turn เนี่ยมันเยอะนะ ซึ่งมันเยอะกว่าคิดของโคลอเซียมครับ คิดของโคลอเซียมนั้นมัน buff damage ตอนจบ turn แค่ 3 turn นะครับ แต่เจ้าหมอนี่ถึง 4 turn ด้วยกัน ก็เป็นตัวละครที่ดีนะ แล้วก็มี skill ติดตัวครับ ที่จะกันการถูกเพิ่ม turn ได้ด้วยถึง 2 turn นะครับ คิดนั้นผมขอให้ไป 4.5 คะแนนครับ 4.5 คะแนนครับ คิดครับ สุดท้ายครับโฮคินนะครับโฮคินนั้น skill ไม้ตายก็คือ จะทำการล้าง buff ช็อตใบกัปตัน พลังผ่าครึ่ง 5 turn นะครับ และก็จะ buff เกราะสีทองกัน damage จากสีแดง สีฟ้า สีม่วง 100% 1 turn ซึ่ง skill ของโฮคิดนั้นผมคิดว่าค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ ล้าง buff ถึง 3 อย่างและก็ 5 turn ด้วยกัน และก็มี buff เกราะสีทอง ซึ่งเกราะสีทองเนี่ยในเกมนี้ตัวละคร 3,000 กว่าตัวเนี่ยมีไม่ถึง 20 ตัวนะครับ มีน้อยมากๆ เกราะสีทองก็คือเกราะที่จะกัน damage 100% ซึ่งของโฮคินนั้นกันจากสีแดง สีฟ้า สีม่วง หมายความว่า damage จากสีแดง สีฟ้า สีม่วงนั้น จะโจมตีไม่เข้านะครับ เมื่อมีเกราะสีทองอยู่นะ ไม่ว่าศัตรูนั้นจะทำ damage กี่ล้านก็ตาม พอมีเกราะสีทองปุ๊บจะเข้าแค่0นะครับ ค่อนข้างจะเป็นเกราะที่ดีมากๆ โฮคินครับ เอาไปเลยครับ 5 เต็ม 5 ครับ มานี่ครับการแนะนำนะครับและการให้คะแนนนะครับของตัวละคร KIZUNA เนาะกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับเก็บไปนะสวัสดีครับ